การเป็นนินจานั้นเราฝึกมากันเยอะแล้ว นี่คือ Ninjaman Simulator เขาบอกว่าให้ถึง ห้าสิบ strength เราจะได้ดาบใหม่ คลิกทีหนึ่งได้หนึ่ง strength หนึ่ง strength โอ้มีศัตรูมากมายคอยตามทำร้ายเรา เราต้องหลบ หลบจากภัยอันตรายให้ได้ ปีนไปข้างบน หนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อยนี่คือเลือดใช่ไหม นี่คือ เอช พี ดาบของเราตอนนี้เป็นดาบเริ่มแรก ดาบแบบ common simple สู้กันเลย สู้กันเลยสองคน นั่นแหละ โอ้โห เพื่อนหนึ่งสู้ไม่ได้เลยเมื่อกี้ เราต้องลงไปฝึกก่อน นี่คือ King of Hill อ๋อ คูณห้า strength บนนี้ เฮ้ย ผมได้ดาบใหม่แล้ว สีแดง โอ้โห ดาบนายสวยมากเพื่อน ดาบนายมีออร่าด้วย เดี๋ยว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 แค่ขึ้นมาดูเฉยๆ ตรงนี้บวกสองอ๋อ ดาบมันบวกสองอยู่แล้ว ตอนนี้คือคูณหนึ่ง ในนี้คือ safe zone ใช่ไหม safe zone อ๋อ แล้วมันได้น้อยลงไหม หรือว่าเท่ากัน เท่ากันนี่ ถ้าเท่ากันเราจะบีนข้างนอกทำไม <laughs> เรายืนข้างในสิ ปลอดภัยกว่าเยอะ เราเป็นนินจาฝึกหัด อย่าเพิ่งไปเปรี้ยวคนอื่น map มีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย map มีแค่นี้นะฮะ พื้นที่ไม่กว้าง แต่จุดสนใจน่าจะอยู่ที่ดาบ แล้วก็ท่าในการโจมตี นี่ดูท่าซะก่อน เลือดตอนนี้สองร้อยห้าสิบ บวกสาม strength โอ้โห ท่าเท่มาก นี่เป็นไง เก่งแต่ใน safe zone ออกไปไม่ได้ ออกไปแล้วก็โดน นายตีเราเมื่อกี้ อ่าฮะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน เลือดนายเท่าไหร่ เดี๋ยวดูเลือดแป๊บหนึ่ง สองจุดเจ็ดห้า สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด ก็ยังพอสู้ได้อยู่ รอก่อน ซ้ายมือ อ๋อ นี่ไง strength สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีให้ดู ต่อไปคือต้องถึง เก้าร้อย ถึงจะได้ดาบใหม่ ขวามือมีขาย อันนี้ strength ใช่ไหม What หนึ่ง quintillion เลยเหรอ ซ้ายมือคือดาบ God Katana คูณสอง damage คูณสอง speed คูณสองเลือด คูณสอง damage นี่คือไม่ใช่ strength ใช่ไหม ไม่ใช่ strength คือขวามือ อ่า หนึ่งหมื่น strength เท่าไหร่ สี่สิบเก้า Robux หนึ่ง quadrillion หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux Pay to win แบบ <laughs> แบบ ไอ้ start at หนึ่ง Robux นี่คืออะไร เริ่มต้นที่หนึ่ง Robux นี่คืออะไรเนี่ย กดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย คูณสอง strength เออ อันนี้น่าจะใช้ได้ อ๋อ คูณสอง strength หนึ่ง Robux ซื้อสิครับ ต่อไปคูณสิบ strength อ๋อ มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ สี่สิบเก้า Robux feel เหมือนอันนี้เลย ต่อยกำแพง ใช่ไหม ยิ่งคูณเยอะ ราคายิ่งสูง มันเป็นอย่างนั้น คูณหนึ่งร้อย strength หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux แล้วก็ คูณสองร้อยห้าสิบ strength เท่าไหร่สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux มันคูณได้เลยใช่ไหมโอ้โห สองพันสองร้อยแล้ว อือฮึอือฮึสองหมื่นสองแล้ว <laughs> ไปอย่างรวดเร็วห้าหมื่น แสนหนึ่งสองแสนห้า ดาบอะไรแล้วตอนนี้นี่สีส้มของเพื่อนเท่าไหร่ข้างบนไปดูสิ ห้าแสนหนึ่งล้าน พวกนายเท่าไหร่กันเก้าล้าน เก้าล้านสี่สิบกว่าล้านได้เลยรอแป๊บรอแป๊บ สู้กันไหมเพื่อนนี่เออเออ เออเรียบร้อยได้หนึ่งคิวแล้ว หกสิบเจ็ดล้าน <laughs> ดาบอะไรแล้วตอนนี้สีฟ้า หกสิบเจ็ดล้านไปอย่างรวดเร็ว เนี่ยพอจะสู้ได้หรือยัง ขอ King of Hill หน่อยเออสู้ไม่ได้ครับ <laughs> คูณห้าร้อย strength สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux เอามา เอามา ดาบสีม่วงอือ อือ ดาบเริ่มมีออร่าแล้วฮะดาบสวยดาบสวยของเพื่อนสี่ร้อยกว่าล้านไม่ใช่เหรอสี่สิบกว่าล้านไม่ใช่เหรอ เออโอ้โหสู้ไม่ได้ นะฮะโอ้ดาบดูออร่าฮะ ถ้าไม่เปลี่ยนใช่ไหมถ้าเหมือนเดิม แต่ออร่าสวยขึ้น รอสักสองร้อย billion น่าจะขึ้นไปได้ได้เวลา ยึดครองตรงนี้เออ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 อะ ทำไม ทำไมกัน ทำไมเหรอ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ เราจะยอมไม่ได้อืมอืมไปซะ ออกไปซะ ตรงนี้ของเราตรงนี้ของเรา ฮึฮึ ฮึตรงนี้มันของเราคูณห้า <laughs> trillion ไปแล้ว trillion ไปแล้วนี่นี่ออกไปอย่ามายุ่ง ดาบสีเขียวฮะตอนนี้ ออร่าสีเขียว เออ ดาบต่อไปสีแดง เออ ห้ามเข้า ไม่ได้ตรงนี้คูณห้า นี่ดาบใหม่สีแดง มาตีลังกาเหรอ บอกแล้วห้ามเข้าตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้มันคูณห้านี่มันที่ของเรา หลัก trillion ต่อไปก็ quadrillion นะฮะ quadrillion ก็หน่วยนี้หน่วยที่เขาขายเออเออเออเข้ามาเข้ามาเข้ามา ตอนนี้สาม trillion แล้วนะฮะ ดาบสีส้ม ออร่าสายฟ้าคือคนอื่นก็ยืนได้ใช่ไหมแต่ว่า มงกุฎยังอยู่ที่เรา เขาห้ามคิวเรา ดาบต่อไป สีอะไรเปลี่ยนลายไหม เปลี่ยนลายยัง โอ้สีเข้มขึ้นฮะ น้ำเงินเข้ม ออร่ายังเป็นสายฟ้าอยู่ ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะฮะ มาฝึกในเซิร์ฟนี้ จะได้ไม่ต้องมาแย่งคนอื่นนะฮะ ดาบต่อไป เจ็ดร้อย quadrillion นะครับ ดาบมันเป็นเหมือนเป็นหลุมดำนะ กลายเป็นสีฟ้า หลุมดำสีฟ้า หนึ่งจุดห้า คิว เอ็กซ์ แล้ว คิว เอ็กซ์ อันนี้คือ quintillion หรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม ผมจำหน่วยไม่ได้แล้ว ตอนที่เล่นยกน้ำหนักคือนั่งท่องหน่วยอยู่นะฮะ ตอนนี้ลืมไปหมดแล้ว หนึ่งจุดห้า คิว เอ็กซ์ มันจะไปถึงไหน อยากรู้จริงๆ เอออันนี้สวยกว่า เหมือนเป็นไฟฟ้า ช็อตไฟฟ้า แปด คิว เอ็กซ์ ต่อไป สิบเจ็ดจุดห้า คิว เอ็กซ์ กลายเป็นวงกลมฮะ สีแดง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า quadrillion ต่อหนึ่งคลิก มีข้างบนไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม มีแค่ตรงนี้ ยังจำได้เลย Ninja Legend ต้องกระโดด กระโดดเกาะเมฆ เป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมาก มันเสียเวลาตรงนั้นแหละ สี่สิบ คิว เอ็กซ์ ดาบต่อไป เฮ้ย อันนี้สวย สีทอง อืม คูณห้าไปเร็วนะฮะตรงนี้ อ๋อ มันมีอันนี้ด้วย ก๊อตคาตานะเป็นยังไง แต่ผมซื้ออันนี้ไปเยอะแล้วอะเอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะ น่าจะเป็นดาบที่แบบสูงสุดหรือเปล่า แล้วก็ฝึกได้ง่ายขึ้น ก๊อตคาตานะ สี่สิบ คิว เอ็กซ์ ดาบต่อไป เปลี่ยนลายไหม เปลี่ยนลายไหม อืม เอ๊ะ เหมือนเดิมเหรอ ทำไมมันเหมือนเดิม มันเปลี่ยนไหมเนี่ย ดูไม่ออก สองร้อย คิว เอ็กซ์ เปลี่ยนเป็นสีเขียว ออร่าเหมือนเดิมฮะ ดาบต่อไป อือ สี่ร้อยห้าสิบ คิว เอ็กซ์ เปลี่ยนเป็นสีฟ้า ก็ยังลายเดิมอยู่ จะหมดหรือยังเนี่ย มันไปสุดที่ไหน ไปสุดที่ตรงไหน ตอนนี้พลังของผมเท่าไหร่นะ สองร้อยยี่สิบ ยี่สิบสี่ คิว เอ็กซ์ นะฮะ ดูจากซ้ายมือ ยี่สิบสี่ คิว พอดี เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาซื้อก๊อตคาตานะ หนึ่ง เอส โอ้โห ยังมีอีกเหรอ เปลี่ยนหน่วยแล้ว โอ้โห ดาบกลายเป็นวงๆฮะ เหมือนเป็นคลื่นเสียง พลังคลื่นเสียง ดาบต่อไป หนึ่ง เอส อ้าว เต็มแล้วเหรอ ผมได้ดาบที่ดีสุดแล้ว เย้ ชนะเกมแล้ว <laughs> ด้วยการ Pay to win โอเคฮะ นี่คือ Ninjaman Simulator นะฮะ กับดาบที่ดีที่สุดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ